ค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะเราจะมาทำเชื้อไตรโคเดอร์มาสดกันนะคะทุกคนคะเราทำใช้ในสวนทุเรียนนะคะทุกคนคะนี่นะคะสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะนี่นะคะหม้อหุงข้าวนะคะนี่นะคะหม้อหุงข้าวแล้วก็นี่ถ้วยนะคะ แล้วก็ข้าวสารของเรานะคะทุกคนค่ะนะคะ วิธีการทำนะคะเราจะเตรียมข้าวนะคะ ข้าวต่อข้าวสามน้ำสองนะคะ ข้าวสามถ้วยนะคะ นี่นะคะ ข้าวสามถ้วยค่ะ ตักพอดีพอดีนะคะไม่ต้องพูนมากนะคะ ถ้วยเราใหญ่ ข้าวสามถ้วย กับน้ำสองนะคะ ค่ะ ข้าวเราได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็น้ำของเราเตรียมไว้นะคะ ข้าวสามถ้วยกับน้ำสองถ้วยนะคะ นี่นะคะ น้ำสองถ้วย เทลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะได้แค่พอท่วมๆนะคะ เราก็จะนำไปหุงนะคะเพื่อนๆเราก็จะนำข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ มาหุงประมาณ 15 นาที เราก็จะหุงด้วยเตาแก๊สนะคะเพื่อนๆค่ะ เปิดไฟเลยค่ะ เราตั้งเวลา 15 นาทีนะคะ หุงเหมือน หุงข้าวธรรมดาเลยนะคะ เหมือนหม้อหุงข้าวเลยนะคะ เราให้เขาสุกนะคะ ค่ะทุกคนค่ะก็ข้าวที่เราหุงนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านไป 15 นาที ก็จะได้ข้าว แบบนี้นะคะ เราจะตักใส่ถุงนะคะ ก็เตรียมถุงนะคะ บางท่านจะมีถุงเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ที่สวนเราทำใช้เองเลยใช้ถุงเบอร์ใหญ่นะคะ ทุกคน นะ ก็ตักข้าวร้อนๆใส่เลยนะคะ เราจะใช้ประมาณ3 ทัพพีนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะพับถุงครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ เราก็จะเกลี่ยแล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ นี่เกลี่ยไว้ให้มันเย็นก่อนนะคะ เราค่อยถึงจะเติมเชื้อได้ เกลี่ยเกลี่ยให้มันเย็นก่อน นี่เราก็จะใช้เวลาผึ่งประมาณ 30 นาทีนะคะ เราก็ทำวนไปแบบนี้นะคะ จนกว่าจะเสร็จข้าวที่เราทำนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ สัก3 ทัพพีนะคะ นี่ค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ นี่แล้วก็เกลี่ยมือเกลี่ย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 ง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็วางผึ่งไว้แบบนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะเราพักข้าวไว้แบบนี้จนเย็นแล้วนะคะ เราเอามือสัมผัสดูนะคะ นี่วางแบบนี้คือเย็นนะคะ แบบอุ่นๆได้นะคะ อย่าให้เป็นแบบร้อนนะคะ ให้มันเย็นนะคะ พอเย็นเสร็จแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ คือยางวงหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม้จิ้มฟันนะคะ แล้วอันสำคัญก็คือเชื้อไตรโคนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบผงนะคะ ทุกคนจะมีแบบผงกับแบบน้ำนะคะ เลือกใช้เอานะคะ เราก็จะนำมาหยดใส่กับถุงข้าวที่เราทำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะสลิดเข้าไปเหมือนพริกไทยเลยนะคะเพื่อนนี่นะคะ นี่เห็นไหม แบบนี้นะคะ เห็นไหม ก็จะมีเชื้อออก เป็นดำๆแบบนี้นะคะเห็นไหมคล้ายๆพริกไทยเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบผงนะคะ พอเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมัดถุงก่อนเลยนะคะ นี่แล้วก็ มัดเหมือนถุงแกงเลยนะคะ นี่เลยมัดไปเลยค่ะ เสร็จแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเขย่าเชื้อให้เข้ากันเลยนะคะเขย่า คลุกๆเลยค่ะ คลุกให้เข้าเลยนะคะเนี่ยขยำขยำแบบนี้เลย เพื่อให้เชื้อไตรโคเข้ากันดีกับข้าวนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ นี่ไม้จิ้มฟันค่ะ ไม้จิ้มฟันจำเป็นที่เราจะต้องทำรูอากาศนะคะ เพื่อให้เชื้อหายใจนะคะ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ดี เจาะประมาณถุงหนึ่งประมาณ30 รูถึง50 รูนะคะ1 2 3 4 5เจาะไปเลยค่ะ เจาะทั้งสองข้างนะคะ ทุกคน ไล่ไปเลย ไม่ได้นับนะคะกะเอาก็ประมาณ30 ถึง 50 รูได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเราค่อยจะเอาไปนำไปวางที่ชั้นนะคะ
ค่ะ เราก็นำมาเรียงในชั้นแบบนี้นะคะ ประมาณ 7 วันก็จะเป็นเชื้อสดไตรโคเดอร์มานะคะ